สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะกับตลาด บางลำพูนะครับวันนี้ผมจะพามากินโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิวเขาบอกว่าเออคนขอนแก่นเนี่ยกินเยอะมากนะฮะอยากจะรู้ว่าอร่อยแค่ไหนเพราะวันนี้ผมอยากจะกินตีนตีนไก่ไก่เขาบอกร้านนี้ตีนไก่ดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงรับบัตรคิวก่อนไป อันนี้ อ๋อซื้อใส่ถุงกลับบ้านเพราะฉะนั้นเรานั่งกินนี่นะฮะเราก็ไปหาโต๊ะนั่งกันไป ของผมเอามีอะไรบ้างอะ
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เอาทุกอย่างครับอย่างละหนึ่งครับผมไปเดี๋ยวลอง
มีอะไรบ้าง
มี โจ๊กไก่ ก๋วยจั๊บต้มเส้นตีนไก่แล้วก็หมูยอสามอย่างอะไรปลาเส้นปลาเส้น
หมูยอ
เขาบอกหมูยอดิขึ้นชื่อไปเราไปนั่งที่กันดีกว่าฮะเดี๋ยวดูว่าเป็นไง ตีนไก่กูอะ
นอนนอนก่อนนอนก่อนแล้วค่อยกินดีกว่าเราอะ
นอนรอได้ไหม
ไม่อะเราไม่ไหวแล้วอะ
คน ไม่ไหวดิคนเยอะเกิน
ไม่รู้เหมือนกันแรนดอม
ไม่รู้แรนดอม
เดาเอา
เอาไม่ใช่ของเราเหรอ
โอ้อีกนาน
โอ้ยน่ากินจังอะ
พี่ดูพี่ดูง่ายๆนะทุกคนอะมาก่อนเราหมดเลย
ฮะ
ยังไม่ได้กินเลย
เออเออ
จริงเหรอ ของดีฮะ
ของดีต้องรอ
ก็คงใช้เวลาอีกสักพักนะฮะกว่าจะได้อาหารที่เราสั่งนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงจริงๆนะทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้ครับ
ถ้ารอหน้าร้านนี่คืออะไร
รอหน้าร้านคือซื้อใส่กลับบ้าน
รอได้ร้านฝั่งนู้นเสร็จถูกป่ะ
ซื้อกลับบ้านใส่ถุงรับบัตรคิว
อ๋อรอหน้าร้านคือใส่ถุงกลับบ้าน
ถ้ามากินที่นี่ถ้าเห็นคนเยอะให้มารอหาที่นั่งแล้วก็สั่ง
อ๋อสั่งไว้แล้วก็มานั่งเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟเอง
สั่งมานั่ง
ใช่
เออแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเรานั่ง
นี่ไงนี่ไง หรือเปล่า
ปี๊ด ไม่ใช่เอาว่าวเลย
มาแล้วครับผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทีละอย่างอันนี้อะไร
ทีละอย่าง อันนี้ต้มเส้นครับผม
อ๋อต้มเส้นเหรอ
ต้มในต้มเส้นก็จะมีนี่เลย
ไหน
มีเลือดม
วุ้นเส้นน่ะ
ีตีนไก่
อ่า
ตีนไก่อันนี้หมูยอ
อ่า อ่าหมูยอที่นี่อร่อย
อ่าหมูยอ
ต้องลอง
อันนี้ก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บญวนมีอะไรให้มั่งครับ
มีเส้นนะครับแล้วก็มีกระดูกหมู
อือหือ
มีกระดูกหมู
กับเส้นใช่ไหม
กระดูกหมูกับเส้น
แล้วก็น้ำข้น
อ่าแล้วก็นี่โจ๊กไก่เป็นโจ๊กนะเป็นข้าวของโจ๊กแล้วก็มีเป็นไก่ไก่เหมือนไก่ฉีกลองก่อน เอาแบบไม่ปรุงแบบไม่ปรุง ถ้าพูดถึงโจ๊กอ่ะก็เหมือนโจ๊กปกติแต่ว่ารสชาติเนี่ยคือจะกลมกล่อมดีนะครับจริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้นะ
เอาทำเหมือน
เม็ดข้าวก็ละเอียดใช่ไหม
เหมือนทรงเครื่องอะไรประมาณนั้นปะ
อร่อยอร่อย อืม ตัวเนื้อโจ๊กข้าวมันกำลังพอดีนะไม่ข้นจนเกินไปแล้วก็ไม่ใสจนเกินไป รสชาติกลมกล่อมดีนะฮะ
ทานง่าย
อืม
คือง่าย
เด็กเด็กกินได้
เรียกกินได้อันนี้คือหมูยอหมูยอเขาบอกหมูยอที่ขอนแก่นก็อร่อยนะ
อุบลขอนแก่น
อุบลขอนแก่นพวกนี้หมูยอจะอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินทีละชิ้นไหมอ่ะ
เราไม่รู้เรื่อง
เราไม่รู้เรื่อง
หมูยออร่อยครับคือหอมเม็ดพริกไทยดำอร่อยมากมาก
แต่ว่า
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บกระดูกหมูก๋วยจั๊บยวนนะครับ กินตัวเส้นนะ มันเหมือนอะไรข้นๆเส้นก็แบบ เหมือนกินเกี๊ยวอีอ่ะ
อ๋อเป็นแบบเส้นตัดใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่เส้นยาว
อืมรสชาติคล้ายๆกินโจ๊กอะ อันนี้คือต้มเส้น
ต้มเส้นนี่คือวุ้นเส้นปะ
เป็นวุ้นเส้น ไม่เค็มมาก
เส้นนี้เอา เส้นนู้นไม่เอา
ลองกินเลือดลองกินเลือด อร่อยดีนะแต่ถ้าเป็นผมอะผมจะปรุงนี่เพราะว่าผมว่ารสชาติเขาไม่ได้จืดนะครับผมว่ารสจัดๆหน่อยดีจะดีกว่า
พี่ชอบ กินรสชาติจัด แล้วตีนไก่เปื่อยด้วยนะ
อืม ถ้ารสชาติความทานง่ายผมให้ประมาณแปด
อืมเยอะอยู่นะ
เยอะฮะ ขาดอีกสองไม่ใช่ว่าของเขาไม่อร่อยนะ
อืมอืมอืม
อร่อย
เอาส่วนตัวพี่ดิ
ส่วนตัวคือผมไม่ค่อยทานอะไรพวกนี้แล้วปกตินะผมเป็นคนไม่ทาน ตีนไก่แต่พอมากินตีนไก่ที่นี่ก็เฮ้ยคือมันมันเออมันดีนะ
ตีนไก่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้
อันนี้อันนี้อันนี้มาอันนี้ของของทีมงานผมนะฮะ
ไม่อันนี้ของใครอ่ะ
ปลาหมูยอเขาสั่งให้พี่ครับผมเจนสั่งไว้ให้ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะสามอย่างที่ผมชอบในร้านนี้เลยนะฮะผมชอบหมูยอแล้วก็กระดูกหมูที่แบบเปื่อยมากๆนะครับแล้วก็ตีนไก่แต่ส่วนมากคนที่มาที่เนี่ยเขาจะชอบตีนไก่คนส่วนมากที่มาทานที่นี่นะฮะเพราะ
เพราะส่วนใหญ่เขาดังตีนไก่
เขาทานตีนไก่เพราะตีนไก่นุ่มมากอันนี้คือความจริงแต่ส่วนตัวผมผมให้หมูยอเพราะว่าผมเป็นคนไม่ทานตีนไก่แต่ก็ทำให้ผมทานได้ก็ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันฮะ อืมตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตลาดบางลำพูเหรอ
ตลาดบางลำพู
มันถนนหน้าเมืองตลาดบางลำพูครับจังหวัดขอนแก่นนะ อร่อยไหม
อันนี้ก็ดี
อืมตัวไก่ดีฮะกินง่าย ชามหนึ่งประมาณกี่บาทเมื่อกี้ไม่ได้ดูราคา
ห้าสิบ
ทุกอย่างเหรอ
ครับ
ห้าสิบบาทถ้าพี่เอาโจ๊กไก่ฉีกผสมกระดูกหมูใส่น้ำต้มเส้นได้ไหม
ได้
เขามีอยู่สามหม้อเขาก็ตักโจ๊ก
ใช่ใช่
น้ำอย่างนั้นเหรอ
เขาก็แค่จะเฉลี่ยน้ำให้เท่าๆกัน
อ๋อ โจ๊กไก่ฉีกใช่ป่ะ ใส่น้ำต้มเส้นเลือดกระดูกหมูอ่างง
ไม่ไม่งง
งงป่ะ ได้นะ ได้นะ อ๋อได้ครับผมชามหนึ่งเก่งเนอะแต่เขาอะแดปได้ใช่ไหม
ได้บางคนแบบ
เดี๋ยวมาก แต่ส่วนตัวผมก็ชอบกระดูกหมูนะ คือของที่มันต้มนานๆของเขาเนี่ยจะแบบลุยหมดเลยนะครับ
ท้าทาย
ท้าทายอำนาจมืด
ไม่งง
สิ่งที่พี่สั่งถูกไหมโจ๊กใส่น้ำต้มเส้นจริง เลือดหมูจริงไก่ฉีกมีกระดูกหมูสุดยอด ไหนไหนความอร่อยของสามอันผสมกันนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับลองดูฮะ ในความรู้สึกถ้าคนชอบกินรสจัดมากใส่พริกพริกไทยน้ำส้มน้ำปลาถ้าจะอร่อยอยู่นะฮะ ลองดูดิอ่ะ มันกินโจ๊กต้มซีอิ๊วอะ
เออ
ก็แปลกๆ
เออแต่แปลกแปลกแบบอร่อย
แปลกๆแบบแบบกินได้อะเออไม่ได้แบบขี้เหร่อะ
เออ เราได้กินหลายอย่างด้วย
เอาต้มเส้นกระดูกหมูไก่ฉีกเลือดครับเออมันก็ adapt ได้เรื่อยๆอันนี้เราจะสั่งอะไรก็ได้ใช่ไหมครับผมงั้นเอาไก่ทอดหนึ่งครับแต่ล้อเล่นครับผมเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน แกะออกมาก็เป็นกระดูกแกนกลางเลยนะฮะ
อ๋อบางอันมันเปื่อยแล้วใช่ไหม
เปื่อยเลยแล้วก็กินเหรอ
ลงไปเลย ต้มซ้
ไอ้ตัวกระดูกหมูนุ่มจริงนะ ต้มเส้นกระดูกหมูไก่ฉีกเลือดแต่หมูยอก็คือที่หนึ่งฮะ
ต้มเส้นไก่ฉีก
คนที่เคยกินแบบหมูยออุบลหมูยอขอนแก่นนะครับบอกผมนิดนึงได้ไหมเวลาดูแล้วคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าต่างจากหมูยอที่อื่นยังไงบ้างแต่ว่าส่วนตัวผมผมว่าต่างแต่ผมไม่รู้จริงๆว่าต่างไงครับคนที่ดูอยู่อ่ะจะมีคนพื้นที่เยอะนะครับอธิบายให้ผมฟังหน่อย ใครมีร้านเด็ดประจำจังหวัดนั้นไหนๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบเชียงรายเชียงใหม่อะไรเนี่ยทุกอย่างนะครับเป็นร้านเด็ดต้องแบบเด็ดจริงๆนะขอแบบของของจริงอะคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยที่จะพูดอย่างเงี้ยครับให้มากดเออเขาเรียกว่า follow ไอ จี ผมพี่พีท underscore e underscore แหลกต้องบอกนิดนึงว่าบางทีเนี่ยผมจะไปที่ไหนใช่ป่ะผมจะแจ้งไว้ก่อนเลยแต่ทุกครั้งผมจะบอกว่านี่ขอนแก่นมีร้านอะไรอร่อยมากประมาณนี้ถ้าผมแบบลงอะไรประมาณนี้ลงมาคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะอันนี้หมายถึงใน ไอ จี นะฮะถ้าใครอยู่เป็นแฟนคลับหรืออยู่ในที่ต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็บอกร้านเด็ดประจำจังหวัดไม่จำเป็นต้องแบบดังก็ได้แต่ต้องเด็ดขอเด็ดขอเด็ด
ขอแค่เด็ด
ที่จริงแล้วมันเต็มชามอะผมบอกผมอิ่มตั้งแต่ชามที่สามแล้วหมายถึงถ้าเป็นมื้อปกติผมนะ พริกสักช้อนหนึ่ง
เฮ้ยพี่เป็นคนกินเผ็ดนะ
ไม่เผ็ดนะครับกลัวเผ็ดมากแล้วก็มีน้ำส้มหนึ่งสอง
เฮ้ยพี่พอแล้ว
สาม สี่ อันนี้เดี๋ยวห้าไม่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 ใจเย็นใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย
โทษที โทษทีเห็นมันมือ
พริกไทยนิดนึง
ไม่มีนะ เยอะอยู่นะ
น้ำตาลหน่อยนิดหน่อยหน่อยหน่อยนึงมันจะมีรสตึ๊ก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 ไป
เบาหวานไต
ลองคนดูนะฮะว่ารสชาติที่ปรุงไปมันจะเป็นอย่างไรดูนี่น้ำที่ผมปรุงแล้วเป็นไง ไปสั่งเหมือนเดิมมาไปไปสั่งเหมือนเดิมมาไป กูปรุงทำไมเนี่ย ครับบอกเขาด้วยคิดตังค์เดี๋ยวมาดูกันว่ามือนี้หมดกี่บาทแต่ว่า มีของทีมงานด้วยนะฮะ
แปดร้อยพอดี
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
สุดยอดเลยพี่ขอยืมตังค์ป๊อปหน่อยกระเป๋าตังค์กูโอ้โหแล้วก็ทำแล้วตีเนียนด้วยนะ
แปดร้อย
แปดร้อยนะฮะครับผม
แสดงว่าของร้อนๆนี่ดี
มื้อนี้เรากินกันกี่คนนะป๊อปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนหกคนแปดร้อยไม่แพงนะถือว่าโอเคนะ
คนละร้อยกว่าบาท
ถ้าใครมีแผนแวะมาเที่ยวที่ขอนแก่นใช่ป่ะมาลองชิมร้านนี้ดูก็ได้นะครับเพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะชอบอะไร feel นี้นะครับผมก็ไม่ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงแต่ว่าผมมาลองเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยคนเยอะมากเป็นยังไงแต่ก็รสชาติโดยรวมถือว่าโอเคนะก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ทีเด็ดของเขาคือตีนไก่นิ่มมากนิ่มแบบลุยเลยอ่ะฮะแวะมาแล้วกันนะครับใครที่มาเที่ยวขอนแก่นนะฮะที่ถนนหน้าเมืองนะครับตลาดบางลำพูจังหวัดขอนแก่นนะต้องบอกขอนแก่นนะครับแวะมาแล้วกันนะฮะไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พีทแดก channel YouTube Facebook แล้วไป follow ไอ จี ที่พีท underscore e underscore แหลกด้วย ไอ จี อย่าลืมไป follow กันนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมจะลงว่าเอ้ยผมไปไปจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมจะถามก่อนเผื่อว่าเข้าไปแนะนำผมได้ใน ไอ จี นะครับผมขอบคุณมากนะที่ พี underscore e underscore แหลกนะครับวันนี้ไปก่อนนะฮะไปแปดร้อยเนอะโอเคเนอะ
เพราะไอจีอัปเดตตลอด
ใช่อัปเดตตลอด